ท่านครับขออนุญาตเรียนถามครับ สุภเลิกจากไทยรัฐนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้เป็นหัวหน้าคสช.ที่เข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองนะครับ
ขอบคุณ
ท่านครับในฐานะที่ท่านมีอำนาจเต็มในการบริหารประเทศในขณะนี้ภายหลังจากยุติความขัดแย้งรุนแรงของทั้งสองกลุ่มสองฝ่ายหรือฝ่ายต่างๆเองก็ดี การบริหารงานต่อไปในอนาคต หลายคน ฝากมาถามว่า จะมีนายกหรือไม่หรือว่าท่าน จะเป็นนายกรัฐมนตรีเองโดยควบตำแหน่งหัวหน้าคสช.
ทำไมต้องไปควบถามไอ้สิ่งที่มันยังมาไม่ถึง
นั่นนะฮะก็อยากจะรู้ในสิ่ง
แต่มันอยู่ในแผนงานอยู่แล้วนะใจเย็นใจเย็นมันจะมี
ครับ
มันต้องมีอะยังไงมันก็ต้องมี
หมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีนายกชั่วคราวขึ้นมา
มันต้องมีนายกอะล่ะมันต้องมีนายกอ่ะ
บริหารประเทศ ครับต่อจากการมีนายกแล้วนี่จะมีคณะรัฐมนตรีเข้ามาช่วย
มีนายกคนเดียวมันไม่มีคณะรัฐมนตรีมันจะมีเป็นไปได้ไหมเล่ามันก็ต้องมีมั้ง
ครับ
ย้อนกลับไปดูเก่าๆเขาทำยังไงมันก็มีแนวทางอยู่บ้างแล้วล่ะบางอย่างก็มีอาจจะคล้ายคลึงบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรบ้างเพื่อให้เกิดความถูกต้องชอบธรรมนะการใช้อำนาจต้องระมัดระวังการมีอำนาจมากผมบอกไปแล้วว่ายิ่งมีอำนาจมากยิ่งต้องทำตัวให้เล็กลง อย่าคิดว่าตัวมีอำนาจแล้วทำได้ทุกอย่าง ผมไม่เคยคิดอย่างนั้น
ท่านครับการตั้งครม.หรือนายกนี่จะมีภายในเร็วๆนี้หรือเปล่าครับเพราะว่าเพื่อจะได้ขับเคลื่อนการบริหารงานประเทศครับ
วันนี้เขาขับไปตั้งหลายวันมาแล้วขับตั้งแต่22มาตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการ บริหารราชการแผ่นดินโดยคณะผมทำมาตั้งแต่วันนั้นแล้ว
หลังจากนี้จะมีการตั้งสภานิติบัญญัติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ
วันนี้ก็หลังจากไหน ก็พูดเมื่อกี้ไม่ฟังแล้ว
ฟังแล้วครับว่าจะมีเมื่อไหร่อะฮะ
ก็ย้อนกลับไปถามคำถามแรกตอบไปแล้วคำตอบแรก
จะ ก็คือหมายถึงจะมีภายในเร็วๆนี้เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งใช่ไหมครับท่านครับ
ย้อนไปกลับไปดูคำตอบที่หนึ่ง ตอบหมดแล้ว
ท่านครับขอคำถามอีกหนึ่งท่านเป็นนายกเองเลยหรือเปล่าครับ
มันอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่ ยังไม่รู้ ก็รอดูนะใจเย็น
ผบคะว่า
จะเป็นไหมล่ะ
ฮะ
อยากเป็นไหม
อยากให้ท่านเป็นนะฮะ
โอเคแล้วพอแล้ว ขอบคุณนะขอบคุณ
ผบคะนิดเดียวฮะผบคะไทม์ไลน์ของทั้งหมดคือใน
ขอบคุณ
roadmap เนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่จนกว่าเราจะมีการเลือกตั้งฮะ
จนกว่าเหตุการณ์จะ
ไม่ฮะผบคือผบตอบแบบนี้มันอาจจะเกิดความเข้าใจว่ามันจะนานแค่ไหน1 ปี
ยุติ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
1 ปีปีครึ่งหรือ 2 ปี
ผมไม่มีกำหนด ไม่กำหนด
คือ
ขึ้นสถานการณ์โดยเร็วที่สุดพอแล้ว
อย่างนี้เข้าใจได้ไหมคะว่าผบคะผบคะ